<chuckles> สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยก็บอกเชงเม้งอะเชงเม้งอะวันช่วงนี้นักทุนก็ไปเชงเม้งกันนะ
ไม่มีครับ อากงอาม่าช่วยไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกก็ยังช่วยไม่ได้
อืม ค่ะค่ะค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกไม่มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกของการเล่นหุ้นอยู่ในมือเรา
อืม แล้วคุณนิพนธ์ช่วยอะไรไหมฮะ
ช่วยไม่ได้เขาต้องช่วยตัวเอง
ใช่ไหม
พี่ผ่านไปเยอะพี่รู้เลยว่าช่วยไม่ได้เพราะสุดท้ายพอเราช่วยเขาได้นะเขาก็จะไปติดอีกถ้าเขาไม่มีความรู้
ค่ะ ค่ะ เออ
เขาต้องช่วยตัวเอง
เออค่ะ
เขาต้องยอมรับก่อนว่าไอ้ที่เขาผิดพลาดมาเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ
เขาไปฟังอะไรเขาไปเชื่ออะไรเขาไปทำอะไรมาทำให้เขาติดหุ้น
อืม ค่ะ
นะครับแต่พี่เชื่อว่าถ้าเขา
อืม
เขารู้ stop loss ของพี่อ่ะเขาจะไม่ติด
ค่ะค่ะอืม
นะครับเขาแค่ขายตอนหลุดสิบมันเขาจะไม่ติดหุ้นละ อ่าเพราะนั้นคนหลายคนที่ได้ยินมาแต่ไม่
อืม ค่ะ
stop loss นั่นแหละ นะครับมันหนักกว่าคนที่ไม่เคยได้ยิน
อืม
พอคนได้ยินมาแล้วเขา
ค่ะ
stop ไม่ทันละ นะครับแต่คราวหน้าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้น
อืม
นะฮะใน NASDAQ ตัวนี้คุณก็จะขายตอนหลุดสิบมันทันคุณยังขายได้อยู่
โอ้
แล้ววันหนึ่งมันก็จะเกิดในฮ่องกงที่คุณไปเล่นอยู่มันหลุดสิบมันคุณก็ต้องขายอีก
เนี่ย ค่ะ
นะครับมันก็ไม่มีใครที่จะติดหุ้นนะฮะเพราะถ้ามันหลุดสิบมันแล้วเนี่ยมันนรกทุกที่ทุกตลาดมันจะเหมือนกันหมด
อืม อืม
มันแปลว่าใครไม่รู้อะแต่แม่งใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยแม่งขายหุ้นทิ้ง
ค่ะ อืมแล้ว NASDAQ
มันบอกว่าแบบนั้น แล้วสิบมันไม่ใช่ขายหุ้นแล้วไม่ขาดทุนขาดทุนฮะ
นัส
ไม่ใช่จังหวะขายหุ้นที่ดีนะครับแต่เป็นจังหวะที่ต้องขาย
อ๋อค่ะ
<laughs> ไม่ขายติดหุ้น
อืม
<laughs> อย่างน้อยก็สบายใจกว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการไปขออากงอาม่าก็ได้ความสบายใจ แต่ต้องไปทำด้วยว่าจะทำยังไง
ค่ะ
ปัญหาเราเป็นคนทำบอกเลยเล่นหุ้นมันเหมือนกับว่าเกิดคนเดียวตายคนเดียวคุณมีประสบการณ์เนี่ยนะคุณไปลองไปเล่นหุ้นแค่สองคนก็ได้กับเพื่อนคุณเนี่ยคุณเล่นให้ตายคุณก็ไม่มีทางกำไรฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณเล่นสองคนเนี่ย ไม่มีทางกำไรคุณจะความเห็นขัดแย้งกันตลอดเลยคุณอย่าไปหุ้นเล่นหุ้นหุ้นหุ้นเงินแล้วไปเล่นกับใครบอกอ่ะมึงบริหารเดี๋ยวอีกคนมันก็มายุ่ง มันไม่มีทางเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องเล่นเอง ทำเองสไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันไปเล่นกองทุนรวมนะโดยเฉพาะกองทุนดัชนีนะเขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณซื้อตามดัชนี
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็ความรู้เรื่องการซื้อหุ้น แอล ที เอฟ นะคุณยังไม่มีเลยเพราะมันซื้อเซ็ตห้าสิบ
ค่ะ
เขาไม่บริหารอะไรครับมีเงินเข้ามาเขาก็ซื้อเฉลี่ยตาม market cap
อืม
นะครับเขาไม่ได้บริหารอะไรอย่างมากก็ขายไป เก้าสิบขายไป สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเงินสดลงมารับแล้วก็อ่ะขึ้นไปใหม่แต่พอเจอลงหนักๆยาวๆแบบนี้ แอล ที เอฟ ก็ขาดทุนเจ๊งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นั้นเราอะแม้ซื้อกองทุนรวมยังต้องมีความรู้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นพี่ที่บอกว่ามันต้องช่วยตัวเอง ถ้าให้พี่มาวิเคราะห์ตรงนี้พี่ก็บอกว่าตลาดตัวเนี้ยมัน จบไปหนึ่งรอบนะฮะจากเรื่องของ อ่าเรื่องของทรัมป์นะฮะทรัมป์อาละวาดเนี่ยนะฮะ หรือว่าเรื่องของ Federal Reserve นะก็จบไปหนึ่งรอบละนะฮะ แล้วต่อจากนี้ไปจะมีรูมช่องว่างอยู่นิดนึงถึงกลางเดือนเมษา ที่ จะเป็นเรื่องของการประกาศผลการดำเนินงาน นะครับพี่พูดถึงอเมริกาเนี่ยนะครับหุ้นเกือบทุกตัวในอเมริกาไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะฮะ นะครับประมาณการกำไรต่ำกว่า นะต่ำกว่าที่ทั้งปี นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นไตรมาสหนึ่งเนี่ย อาจจะมีเซอร์ไพรส์เพราะประมาณการต่ำนะฮะหรืออาจจะเท่าประมาณการนะฮะ หรืออาจจะต่ำกว่าประมาณการเพราะฉะนั้นในอเมริกาเนี่ยพี่ก็บอกเลยนะครับว่ายังไง ยังไงอ่ะ พี่คิดว่านะครับ NASDAQ ยังไงก็ลงไป หมื่นหกพัน อ่ะ ตอนนี้สองหมื่นอยู่ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะยังไงก็ลงไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ตอนนี้ก็ปักหัวละ
ใช่ปากหัวละนะครับ
ตัดตัดมันแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
อ่าส่วนในไทยเนี่ยก็ลงมาในเสถียรภาพหนึ่งแต่เราบอกว่าไทยลงมา พี อี สิบสามถูกไม่ใช่ สิบสามมันถูกฮะถ้ามันมี
ค่ะ
growth แค่มี growth แค่ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิบสามมันก็ถูกนะฮะ แต่ถ้าสิบสามเนี่ยแล้วมันไม่มี
อืม
growth ของกำไรบริษัทในตลาด growth นี่มาถึงของ real sector ไม่รวมธนาคารพาณิชย์นะ เอาไม่รวมธนาคารพาณิชย์ไม่รวม stock lock stock gain นะเอาเอาเพราะตัวที่ ที่เป็น domestic play real sector จริงๆเนี่ย นะครับส่งออกบ้านจัดสรรนู่นนี่นั่นอะไรทั้งหมดนะฮะที่การเป็นการลงทุนภาคเอกชนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ นะครับบริษัทพวกนี้กำไรห้างสรรพสินค้าอะไรก็ได้เนี่ยอันนี้ก็เรียกของแท้ที่มนุษย์อยู่เอาหงอาหารในกำไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าแบบเนี้ย ตลาดหุ้น bottom แล้ว แต่ถ้าพวกนี้ยังไม่ได้ bottom นะครับการออก แอล ที วี เพื่อให้นะฮะโอนโอน ขายบ้านกันได้ในช่วงหนึ่งที่ราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยมันปล่อยให้แค่แก้ปัญหามันไม่ได้ช่วยทำให้บริษัทอสังหาดีขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับถ้าแบบนี้ตลาดหุ้นไทยยังไม่ได้
ค่ะ
bottom นะครับกำไรของตลาดหุ้นไทยเนี่ยลงมาต่ำสุดนะครับก็คือเจ็ดสิบแปด
อืม
นะครับแล้วก็ต้องถามว่ากำไรมันอาจจะขึ้นไปเก้าสิบแต่ธนาคารพาณิชย์กำไรอยู่คนเดียวคนอื่นแม่งเจ๊งหมด หรือกำไรจากธนาคารพาณิชย์กับปิโตรเคมีที่ราคาปิโตรขึ้นไป แบบนี้แล้วบริษัทปิโตรเคมีก็บันทึกกำไรแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่ใช่ของจริง มันคือมันเดินมาถึงจุดหนึ่งตำแหน่งหนึ่งแล้วอะที่ตลาดหุ้นไทยจะขึ้นโดยการเอาเงินมาปั่นเนี่ยเพราะมันพิสูจน์ว่าแสนห้าหมื่นล้านหายไปในวิบตา ไม่ได้ทำให้ภาพรวมของตลาดเนี่ยขึ้นเหนือกว่าตอนที่ก่อนเอาเงิน วายุภักษ์ใส่เข้าไปแสนห้าหมื่นล้านเพราะฉะนั้นคุณจะใส่อีกสองแสนล้านขึ้นครับพันห้าครับแต่ก็จะลงต่ำกว่าเดิมอีก เพราะมันเป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานคุณขึ้นไปแต่พื้นฐานไม่ได้ตามกำไรบริษัทไม่ได้โต นะครับ สุดท้ายมันก็จะลงไปตรงที่พื้นฐานของมันที่เท่าไหร่มันอยู่ที่ว่า ไม่จะลงไป พี อี เจ็ด พี อี แปด ก็ได้ถ้ามันก็ยังไม่มี growth อะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหุ้นจะถูกถูกถูกนะคุณว่าถูกจนไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มันก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้าบริษัทหนึ่งอ่ะกำไรสิบล้านบาทสิบล้านบาทสิบล้านบาทอยู่ตลอดเวลาเนี่ยราคามันจะลงจนกระทั่ง พี อี เหลือหนึ่งเหลือสองมันก็ไม่ขึ้นนะคุณลองไปดูในตลาดมีหลายตัวเลยมันก็ไม่ขึ้นครับแต่ใดถ้าไม่มี growth มันก็จะจ่ายเงินปันผลมากขึ้นเรื่อยๆเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในจีนนะเขาบอก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังมีเลยแต่ราคาหุ้นไม่ขึ้น ราคาหุ้นไม่ขึ้นนะฮะมันจะลงไปเรื่อยๆอันนี้คือธรรมชาตินะครับของตลาดหุ้นอ่าถ้าถามพี่พี่ก็คิดว่าตอนนี้ก็รอเก็งกำไรกันพี่คิดว่าแบงก์ประกาศออกมาพี่ก็ว่าก็กำไรเหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรนะฮะแต่จะทนจ่าย จ่ายปันผลเยอะๆนี่ไปได้อีกกี่ปีพี่ว่าก็อีกหลายปี นะครับ พี่ว่าอีกหลายปีถ้าไม่เจอพายุใหญ่หมายถึงว่า อ่า recession ในอเมริกาพี่ก็คิดว่าอเมริกาไม่เกิด recession จากที่ดูจาก Federal Reserve ก็ยังดีอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าจะเล่นก็คือเก็งกำไรนะฮะ เก็งกำไรในตราสารต่างๆนะฮะ ในตราสารต่างๆแล้วก็ส่วนหุ้นไทยก็ พี่พูดตรงๆติดอยู่ไม่รู้ทำไงพี่พูดจริงเลยไม่รู้ทำไง นะครับไปฮ่องกงแม่งก็สูงแล้วใช่ไหมฮะ แต่ฮ่องกงน่าจะมี upside อยู่ที่พี่บอกว่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก้ไขปัญหาพอร์ตที่ลงทุนในเมืองไทยก็ไม่ได้ นะครับเข้าไปปั๊บซื้อ Tencent ปุ๊บวันรุ่งขึ้นลง ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณก็ใจฝ่อแล้วคุณก็ขายทิ้งก็ขาดทุนอีกเพราะว่าหุ้นฮ่องกงพี่บอกแล้วมันไม่ได้เล่นง่ายเหมือนซื้อหุ้นธนาคารพาณิชย์ มันเหวี่ยงแรงขึ้นแรงลงแรงคุณเห็น บี วาย ดี ไหมครับลงมาบาทห้าสิบขึ้นไปบาทเก้าสิบลงมาบาทเจ็ดสิบ คือมันเหวี่ยงยังก็หุ้นปั่นเนี่ยแต่จริงๆมันขึ้นนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปอีกครับแต่คุณจะกำไรมันไหมเนี่ยฮ่องกงเป็นตลาดที่เล่นยากมากตลาดที่เล่นง่ายที่สุดคืออเมริกา เพราะเงินมันเยอะเวลามันขึ้นมันขึ้นเป็นเทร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 นมันไม่ไม่หยุดแบบนี้หรอกนะฮะมันไม่หยุดแบบนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
พี่คิดว่าฮ่องกงเนี่ย
ค่ะ
น่าจะหยุดประมาณเดือนนึงแล้ววิ่งขึ้นต่อนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ในฮ่องกงเนี่ยก็เป็นช่วงที่
อ๋อพักฐาน
ไม่ต้องรีบลงมาก็ทยอยซื้ออะไรก็ว่าไปนะฮะ ฮ่องกงอ่ะมาแล้วนะแต่มันแปลกฮะถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยการ
ค่ะ
break time frame มันเนี่ยมันวิ่งขึ้นแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะมันมีเจ็ดนางฟ้าที่ใหญ่มากเจ็ดนางฟ้ารวมกันเนี่ยมันเหมือนกับเกือบครึ่งตลาดของ NASDAQ อ่ะแต่ไอ้ไอ้ tech จีนเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ขนาดที่จะไปไปใหญ่เท่ากับไอ้ไอ้ตัวไอ้หุ้นทั้งหมดในจีนนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะดึง index ขึ้นไม่ได้เท่าไหร่นะคุณดูเสี่ยวมี่มันขึ้นไปเนี่ยนะจากวันที่เราเริ่มซื้อกันหกบาทมันขึ้นไป สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ค่ะ
ไอ้ไอ้ตัวของห้างเส็งยังขึ้นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะจาก
อืม
bottom นะฮะ
ค่ะ
อ่าก็ก็แสดงว่าไอ้ตัวที่ อ่าฮ่องกงเนี่ย index ฮ่องกงจะขึ้นได้ดีก็ต่อเมื่อไอ้หุ้น tech ใหญ่ๆเนี่ยมันกลับไปทำราคา all time high นะครับ
ค่ะ
นี่มันก็ต้องตามมาด้วยผลประกอบการของเขามันก็จะต้องดี นะครับจากการบริโภคในประเทศเนี่ยจีนตัวนี้มันหวังนะไอ้ tech ที่ว่าขึ้นเนี่ยก็ไม่ใช่เกี่ยวกับ DeepSeek หรอกเกี่ยวกับการบริโภคในประเทศของจีนที่รัฐเขาจะฉีดเงินมาฉีดเงินเข้ามาเนี่ยอันนี้เป็นการวิเคราะห์เชิงเชิงพื้นฐานที่ที่แบบว่าใกล้เคียงที่สุดนะครับว่า
อื ม
tech จีนยังไงก็ขึ้นต่อ อีคอมเมิร์ซจีนยังไงก็ขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
แต่ธุรกิจอื่นเนี่ยอันนี้พี่ไม่รู้นะฮะว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น นะครับมันไม่ใช่สไตล์เรา พี่คิดว่าถ้าซื้อธุรกิจบ้านจัดสรรซื้อที่ไหนก็ได้ ซื้อเวียดนามอาจจะดีกว่าป่ะแต่ก็มีปัญหาเรื่องค่าเงินอ่อนนะมันก็แต่ถ้าซื้อธุรกิจบ้านจัดสรรที่จีนก็คงซื้อไม่ได้แต่ซื้อที่ไทยพี่คิดว่าเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
นะครับนะเว้นแต่คุณมีข้อมูลว่าบริษัทไหนจะขายบ้านให้ต่างชาติได้ตลอดเวลาอันเนี้ยก็คือโอเค
ค่ะ
นะครับพอขายบ้านไม่ได้เดี๋ยวก็ทำเป็นอพาร์ตเมนต์เดี๋ยวก็เป็นเป็นคอนโดให้เช่าเดี๋ยวก็เป็นโรงแรมเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณบอก นะครับว่าสามารถทรัพย์ในการ
อืม
ทำคอนโดซื้อเพื่อขายเนี่ยมันเต็มอิ่มมันก็จะเป็นสร้างโรงแรมพอ <laughs> มันไม่จบหรอกมันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ นะครับสุดท้ายก็ oversupply มันก็จะเกิดการ crash ลงมานะฮะ อ่ะใครเห็นโอกาสไหนโอกาสที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยที่มันขึ้นมันขึ้นจากกลุ่มอาหารนะฮะพอเรารู้แล้วอาหารมันเฟ้อทั้งโลกเลยราคาอาหารมันแพงมากทั้งโลกเพราะฉะนั้นหมูเห็ดเป็ดไก่ ซี พี อะไรมันก็จะขึ้น แต่มันเป็น cycle นะ มันเป็น cycle นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะ ปรับตัวลงมานะฮะ นะครับ
เป็นรอบๆอ่ะต่อไปถามคำถามทีเฟกค่ะตัว เอส ห้าสิบค่ะ
ทีเฟกพี่ก็คิดว่าอยู่ในสภาพที่ก็คือ sideway แล้วมันก็เล่นยากแล้วนะฮะคืออะไรที่เราไม่รู้อะนะฮะว่ามันจะขึ้นหรือจะลงนะฮะ
ค่ะค่ะไซเวย์ ค่ะ
นะครับอันนี้มันจะเล่นยากการการขึ้นมาแบบนี้ มันเป็นการ rebound ตามสัญญาณทางเทคนิคที่ดีนะครับ นะครับ
ค่ะ
มันดีกว่าทุกๆครั้งเห็นไหมฮะเนี่ย นะทุกทุกครั้งที่ ทีเฟกมันลงมาเนี่ยนะฮะก็คือเซ็ตห้าสิบมันลงมานะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยตั้งแต่ลงมาจากเนี่ยครั้งเนี้ยมันดูมีความชัน นะมันดูมีความหวังว่ามันจะยังไปต่อได้อยู่
อืม
นะครับมันยังไปต่อได้อยู่นะเพราะนั้นระบบคือว่า ถ้ามันขึ้น ขา short stop loss ไปเจ็ดสี่แปดแล้วมันก็ยังเคลียร์คออยู่มันก็ไม่ได้บอกว่ามันขึ้นแบบแข็งแกร่ง นะครับ ขึ้นไปอีกก็เจ็ดหกหนึ่งก็เป็น stop loss stop loss หลักจริงๆมันอยู่ตรงนี้ นะครับตรงเนี้ยนะฮะแถวเนี้ยนะครับ มันอาจจะขึ้นไปได้ถึงเจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดห้า
เจ็ดแปดศูนย์แนวต้านต่อไปก็เจ็ดหกห้าอะไรเงี้ยนะครับแต่มันก็จะไม่ลงเพราะช่วงนี้เป็นช่วงปลอดข่าวที่เป็นภาพรวมนะฮะ
ค่ะ
เว้นแต่ว่าวันดีคืนดีราคาน้ำมันลงไปหกสิบเหรียญห้าสิบเหรียญนะเนี่ย ทีเฟกก็จะลงนะฮะ นะครับแต่ตอนนี้พี่คิดว่า
ค่ะ
ทีเฟกอ่ะมันเป็นอะไรที่เล่นยากนะเพราะว่ามันไม่แกว่งไม่เลยเลยมันนิ่ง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 มากนะฮะ
อ่า
คือถ้าจะ short ก็ได้จะ long ก็ได้ก็ต้องไปเล่นที่การเทรดที่ time frame สั้นนะฮะโดยอย่าไปไว้ใจมากอ่ะมาดู time frame สามสิบที่พี่บอกไว้ว่าเนี่ยมันอยู่ข้างล่างนี่ก็คือ long ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันขึ้นไปข้างบนคุณก็ปิดนะมันจะเล่นตามเนี้ยเล่นแบบเนี้ยเล่นแบบเนี้ยแต่ไปมั่นใจถ้าทีเดียวว่ามันจะเป็นขาขึ้นคุณก็ต้องรอให้
อ๋อ ค่ะ
time frame day มันผ่าน
อืม
zero line ไปก่อน นะครับแล้วมันก็อาจจะจบเลยก็ได้นะเพราะนี้เป็นการขึ้นอันนี้มันเป็นขึ้น X แล้วล่ะ อยู่ที่ว่า X เนี่ยมันจะขึ้นมาเท่าไหร่นะฮะถ้าคุณอยากหาเรื่องคุณเอาฟิโบนัชชีไปวัดอ่ะพี่ลองหาเรื่องให้ก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ว่ามันถ้ามันเป็นขึ้น
อืม
X มันจะ rebound ได้เท่าไหร่นะฮะอันนี้เป็น C อันนี้ก็จะเป็น X นะฮะ นะครับถ้าคุณจะใช้ฟิโบนัชชีคุณอยากหาเรื่องนะพี่ไม่ใช้นะ นะครับอ่าคุณจำเป็น retest กลับขึ้นไปกลับขึ้นไปนะฮะโปรแกรมนี้นะฮะ นะครับเอาว่าเอาว่าเต็มเต็มก่อนอ่าเต็มเต็มก่อนนะเต็มเต็มก่อนมันก็จะได้ประมาณ นะฮะ แปดหนึ่งหกเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะก็ก็พอดีตรงตรงที่หลุดตรงนี้พอดีอ่าสรุปว่ามันก็จะไปได้ถึงตรงที่มันหลุดนะฮะ ตรงที่มันหลุดตรงเนี้ยมันก็คือเป็นไปได้ในการ rebound ตามเทคนิคนะฮะ ก็อาจจะขึ้นไปที่เส้นที่ขีดเนี่ยก็คือตัวถุงอ่าเจ็ด เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะอยู่ข้างล่างเนี่ยเจ็ดเจ็ดเก้าสองนะก็ประมาณนี้นะ เนี่ยอาจจะขึ้นได้ถึงเจ็ดเก้าสองแต่ Fibo ถ้าเขาพูดกันก็คือขึ้นไปถึงตรงเนี้ย นะครับ แปดเจ็ดหนึ่งเนี่ยโอ้มันก็ขึ้นเยอะนะ มันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นพี่คิดว่าฤทธิ์ของตลาดหุ้นไทยไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ แต่ใครอยากหาเรื่องก็ลองเอา
อืม
Fibo ไปวัดดูนะฮะ หรือว่า X เนี่ยเป็นขึ้น
ค่ะค่ะ
X แบบไม่ได้ X ใหญ่ X เล็กๆนะฮะแล้วก็ดีที่สุดก็คือของของ ที เอฟ นะฮะ หรือเซ็ตห้าสิบเนี่ยก็คือ เจอ bottom ซะแล้วก็ sideway ในกรอบแคบซะสักห้าสิบจุดร้อยจุดนะแล้วก็เป็น L shape ออกข้ามไปอันนั้นเนี่ยก็จะเป็น
อืม
สิ่งที่ดีที่สุด นะครับ
ค่ะ
แต่พี่คิดว่า X แล้วเนี่ยแล้วมันจะมี
เรียกง่าย
A B C นะครับพอ X เสร็จแล้วเนี่ย A เนี่ยมันก็จะลงไปโซนพันหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งโซนตัดสินแล้วก็อย่าปิดต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งสองห้านะฮะ นะครับประมาณพันหนึ่งเนี่ยตรงพันหนึ่งเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองห้าเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญนะฮะ ถ้าหลุดหนึ่งหนึ่งสองห้าก็จะไม่มีแนวรับละ
ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้พี่บอกเลยทีเฟกเป็นอะไรที่เล่นยาก ทองคำนะฮะ
ค่ะค่ะ
หลังจากที่จบแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องปรับปลายมานะครับอ่าทองคำก็จะมีกรอบของการเทรดแล้ว sideway อันล่างก็สองแปดสามนะฮะ กรอบบนของการ rebound ก็น่าจะติดแถวๆนะครับสามพันสามสิบสอง สามพันสามสิบนะฮะเป็น sideway ละเป็น sideway นะฮะอยู่กรอบล่างเนี่ยก็หมายถึงว่าการ rebound อาจจะยังไม่จบ นะครับอาจจะขึ้นไปได้ สามพันสามสิบ ถึง สามพันห้าสิบเจ็ด นะก็จะเป็น rebound ถ้าจะลงคืนนี้ดูดีๆต้องเป็นแท่งแดงเลยนะ ต้องลงมาเลยนะครับต้องเป็นแดงลงมาเลยก็ก็ไม่เป็นไรก็ลงได้ไม่มีใครว่าอะไรนะฮะถ้าลงมาก็มากสุดก็สองเก้าห้าสองก็จะไม่หลุดตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวก็
ค่ะ
ฟอร์มตัวแล้วก็จะขึ้นต่อมาอีกนะฮะ นะครับทองคำตอนนี้ถ้าดูจาก เรื่องของความไม่แน่นอนนะฮะ
อืม
ทางด้านไอ้ทางด้านการเงินนะครับ ทางด้านเงินเฟ้ออะไรพวกนี้นะฮะ มันเริ่มมีความแน่นอนบนความไม่แน่นอนมากขึ้นเพราะนั้นทองคำน่าจะเป็น sideway ออกข้างนะฮะ แล้วก็จะขึ้นลงตามสัญญาณทางเทคนิคละนะครับ
ค่ะ
ใครเล่นสั้นก็ใช้ time frame หนึ่งร้อยยี่สิบแบบพี่ว่าลองมาตั้งแต่ตรงนี้นะเป็นการลองมานะฮะแต่เด้งขึ้นไปแล้วก็อาจจะลงมาที่สองเก้าแปดสามแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปใหม่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้ามันเป็นขาขึ้นอ่ะสุดท้ายมันก็จะขึ้นไปสามศูนย์ห้าเจ็ดอยู่ดี นะครับมันยังไม่ได้ไปขาลงนะครับส่วน Bitcoin นะฮะ
ค่ะ
ก็เริ่มดีขึ้นเพราะไม่หลุดใช่ไหมฮะเส้นนี้เส้นสำคัญมากเลยนะม่อน มันเป็นเส้นสำคัญมันไม่หลุดนะมันไม่หลุดมันก็จะไม่ร่วงมันก็จะไม่ลงนะฮะ oscillator เริ่มดีขึ้นนะครับจากนี้ลงมาโดยตลอดนะตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะก็จะ sideway กรอบแคบอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ ต้องขึ้นไปยืน เก้าหมื่น ให้ได้ถ้าจะเป็นขาขึ้นต่อนะ นะครับแต่ขึ้นไปยืนไม่ได้แล้วเกิด death cross อันนี้ก็จะบอกว่าถ้าเกิด death cross เนี่ยก็จะใกล้จบนะฮะ อ่าแต่ตัวกรอบล่างต้องไม่หลุดเส้นขาวนี้นะครับเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพันเนี่ยนะต้องไม่หลุดนะไม่หลุดก็ไม่เป็นไรนะครับก็มีโอกาสกลับขึ้นต่อไปได้อีกนะฮะ โดยที่ นะครับโดยที่ตรงเนี้ย ก็จะต้องวกกลับนะฮะวกกลับจะตัด zero line นะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะขึ้นได้ดีเลยเป็นสามห้า สี่ห้าห้านะครับ ซึ่งซึ่งภาวะตรงนี้เราจะเห็นไอ้ถ้าขึ้นเนี่ยอันนี้จะขึ้นไปก่อนทองขึ้น นะครับเพราะว่าตัวของ Bitcoin ขึ้นก่อนทองนะ ตอนนี้ก็ดูดีแข็งแรงกว่านะฮะส่วนคนที่เทรดสั้น มันต้องใช้ความอดทนมาจากตรงนี้นะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน ก็แถวแถว เก้าหมื่น แปดหมื่นเก้าพัน ก็ต้องปิดแล้วก็ รอลงมาลองใหม่นะครับ อันนี้เป็น future ทั้งหมดค่าเงินนะฮะเหมือนที่พี่บอกไว้มันจะขึ้นมาโซนสามสี่แหละ
ค่ะ
นะครับนะก็ใกล้สามสี่แล้วนะฮะในโซนเล็กๆเนี่ยอาจจะขึ้นไปสามสี่แถวๆนี้นะฮะ นะครับอ่าแล้วก็ ไอ้ตรงนี้ time frame day เนี่ย ก็ถ้าตัดสัญญาณขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะเป็น สามสิบสี่จุดห้า นะฮะเนี่ยตอนมันผ่านเนี่ยมันก็จะวิ่งแรงนะฮะ นะครับส่วน time frame week ก็ยังยังอยู่นะครับมีสัญญาณซื้อมาจากตรงเนี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าออกข้างเพราะมันไม่มีการ death cross ลงนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสขึ้นไปข้างบนสามสิบห้า
ค่ะ
สามสิบสี่จุดเก้า ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น นะครับก็ต้องนิ่งๆแต่เราจะเห็นว่าโอ้โหต้องนิ่งมากเลยนะการการเทรด
อ๋อ
การเทรดค่าเงินตัวนี้มันไม่ใช่คือธรรมชาติของการเทรดค่าเงินเนี่ยมันจะจบวันสองวันวันสองวันนะฮะแต่ค่าเงินเนี่ยมันจะนิ่งเหมือนพี่บอกแต่มันจะมีกรอบของการนิ่งกรอบนิ่งอันเนี้ยมันอยู่ที่อะไรครับเพราะถ้าค่าเงินไม่นิ่งแล้วแล้วทรัมป์ใช้นโยบายแบบนี้นะการค้าโลกมันจะวุ่นวายปั่นป่วนหมดเลยนะฮะแต่ค่าเงินตัวนี้มันจะนิ่งนะฮะ เพื่ออย่างน้อยก็ ประคองเพราะว่าทุกคนรู้ว่าว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ไม่มีใครห้ามได้เพราะเขามีอำนาจเต็มฐานะประธานาธิบดีแต่ไม่มีใครกลัวมึงเลยสักคนหนึ่งเพราะก็ต้องมาช่วยกันที่จะประคับประคองตัวเดียวที่ทำให้การค้าโลกนะฮะสงครามการค้ามันไม่เลวร้ายก็คือการประคองค่าเงิน ให้อยู่นิ่งๆฮะการค้าขายเนี่ยการโค้ดราคาอะไรก็สามารถเกิดได้อยู่การจ่ายค่าโคเท็กซ์เรื่องของ เรื่องเรื่องของการซื้อ ค่าเงินต่างๆเนี่ยมันไม่มีต้นทุนเพิ่มเยอะนะฮะการค้าขายเนี่ยเศรษฐกิจโลกก็สามารถเดินต่อไปได้นะฮะ นะครับอ่าแถวนี้ก็จะมีแนวต้านตัวกลมๆสามสี่ นะครับ แล้วก็ตราบใดถ้ายังเป็นเทคนิคแบบนี้อยู่ก็น่าจะขึ้นต่อไปได้นะก็เป็นฝั่งรองอยู่นะ อ่อนตัวนี้ก็สอดคล้องนะครับ
ค่ะ
ก็สอดคล้องกับการที่ค่าเงินดอลลาร์ครับอ่อนตัวมาถึงแนวจุดหนึ่งแล้วก็เริ่มที่จะ ตั้งตัวได้แต่แถวโซนเส้นขาวๆนี้นะอันนี้เป็นเส้นต่ำอันนี้เป็นเส้น ลงมา สอง เอ็กซ์ ดี ก็สามารถจะ rebound กลับขึ้นไปโซน หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก อันนั้นก็สนับสนุนการที่ค่าเงินบาทจะอ่อนแล้วถ้าดอลลาร์แข็งกลับขึ้นไปนะแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้
ค่ะค่ะอ่ะ ได้ค่ะก็ตอนนี้ก็เงียบกริบกันหมดเนาะก็ไม่มีอะไรให้เทรดกันแล้วล่ะนักลงทุน
มันเป็นจุดที่ต้องเงียบฮะจนถึงกลางเดือนเลย
ค่ะ
นะครับ
กลางเดือนเมษานะคะ
แล้วมันก็จะเงียบต่ออีกเพราะว่ามันจะ เอ็กซ์ ดี Bank เนี่ย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
มันก็จะลงเพราะฉะนั้นไอ้ feeling คนมันก็จะไม่ดีนะฮะพอพอปลายเดือนเมษายนมันก็จะมีประกาศกลุ่มน้ำมันออกมาน้ำมันปิโตรเคมีกำไรมันก็จะไม่ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิม
ค่ะไปเที่ยวกัน อ่า
นะครับแล้วก็จะมี
ค่ะค่ะอืม
real sector ออกมามันก็รู้อยู่แล้วว่า ซี พี โอ ก็กำไรโตนะพวกนี้มันก็จะกำไรโตนะฮะอยู่แบบเนี้ยแต่มันมันไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรว่าบริษัทไหนเนี่ย
ค่ะ
มันมันเจ๊งอ่ะอาจจะเป็นบริษัทเล็กๆอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้
เจ๊ง
เออบริษัทเล็กๆไปได้แต่เราพูดถึงตัวใหญ่ๆเนี่ยนะมันไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะอาจจะเห็น
สบายเจ๊ง ค่ะค่ะ อ่า
การตั้งสำรองของท็อป จากเรื่องของความเสียหายจากค่าก่อสร้างอะไรเงี้ยอาจจะมีเป็นรายบริษัทนะฮะแต่ก็
อ๋อ ค่ะค่ะ อืม
ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ตลาดมากๆมันก็เกิดจาก เอ โอ ที ตกสวรรค์อะไรเงี้ย ถ้าอันนี้ก็โดนหนักหน่อยหรือว่าเดลต้าตกสวรรค์เนี่ยว่าเดลต้าจะลงไปได้ไงวายุภักษ์ติดอยู่ร้อยสามสิบอ่ะจะลงจากนี้ได้ไงเจ้าแม่งติดเอง
อ๋อค่ะค่ะ ตอนนี้หกสิบกว่าบาท
เออ
อ๋อจ้าติดเองด้วย
ทำไง เออชาติติดเอง
ก็กริบกริบไปไปจีนก็ยังไปไม่ได้อเมริกาก็จะตกก็เล่นฝั่งพุทธฝั่งฝั่งอะไรไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้าเราดูจริงๆอ่ะตลาดตลาดฝั่งตลาดเจริญแล้วมันอยู่ข้างบนหมดเลย
พวกหุ้นอเมริกา
นะครับแล้วมันจะขึ้นไปยังไงใช่ไหมส่วนในฝั่งเราเนี่ยมันก็เป็นอยู่ข้างล่างหมดเลยอินโดนีเซียที่อาทิตย์ที่แล้วโดนทำเป็นสู้ขึ้นมาตอนนี้ก็ลงมาต่ำแล้วนะหลุดหางของสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะแสดงว่า
อืม ใช่ค่ะ อ่า ใช่ใช่ เออแต่ละ
มันมีสัญญาณเรื่องทรัมป์เนี่ยกับฝั่งอาเซียนเนี่ยเริ่มทรายมาแล้ว ว่าอินโดเนี่ยมึงโดนหนัก
ว่าจะเอาอะไร
ฟิลิปปินส์เนี่ยโดนเบาๆเคยเป็นเมืองขึ้นกูส่วนไทยเนี่ย
อืม อเมริกา
ยังไม่ได้เจอตอนนี้ ที่มันทรายมาเนี่ยทรายมาตอนนี้เนี่ยอินโดเนี่ยโดนเรื่องสงโดนโดนทรัมป์หนัก
ค่ะ ค่าเงินค่าเงินเนาะโดนทิ้งตึงตึงตึงเลยนะ
ไม่มันโดนหนักเลยเพราะว่าเพราะว่ามันเสือกไปซ่าไงไปซ่าเรื่องไอ้ไอ้ตัวของเขาต้องการเอาแร่ rare earth ไปให้เทสลามึงก็ไม่ยอมเขามึงบอกต้องมาผลิตที่กู ใช่ไหมเออแล้วก็
อ๋อ
Apple เขาจะไปขายมึงบอกไม่ได้มึงต้องมาผลิตที่กูมันถึงจะให้คุณขาย iPhone
อ๋อมีหาเรื่องหาเรื่อง
เออพี่ถึงบอกเนี่ยนะขนาดอินโดใหญ่กว่าเรานะคุณไปเล่นกับอเมริกานะ นะครับประเทศไทยนะเล่นเกมนี้เก่งสุดเลย คือเออกูไม่กูไม่สู้มึง เราก็บอกว่าทำไมไม่สู้มันอเมริกาไม่ใช่พ่อกูลองดูสิลองดูดิประเทศไทยลองซ่ากับอเมริกาเดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้อ่ะเดี๋ยวมันจะรู้อ่ะ
อ่าอ่า <laughs> โดนโดน เราเราแบบมด
เดี๋ยวมันจะรู้อ่ะเออ
เขา เป็นมดมดมดโดนบี้ขยี้เมื่อไหร่ก็ได้
แน่อินโดเนี่ย คิดว่าคิดว่าแน่เอาเอาเอาให้อยู่นะทุนสำรองตัวเองก็ไม่ได้เยอะอินโดทุนสำรองน้อยกว่าเราเยอะเลยแล้วไปต่อรองกับประเทศมหาอำนาจเนี่ยนี่คือสิ่งที่อินโดโดนซึ่งไทยต้องเรียนรู้ไว้นะ
อืม อืม อ๋อ
ไทยมันเป็นราชการบอกว่าเฮ้ยกูเอาจีนกูไม่เอาอเมริกา
โดนตืบ
มึงก็จะโดนกระทืบแบบเนี้ยเห็นเห็นเลยเนี่ย
อืม อื มวิอ่ะ นะอ่ะอ่ะ
น่ากลัว
มดอย่างเราอ่ะ
มดอย่างเราต้องวิธีเอาตัวรอด
อ่ะ เอาตัวรอดกันก็เป็นเป็น
นะครับ
short เป็น put
ใช่
ใช่ไหมทางฝั่ง
ไอ้ตอนนี้มันจะมี gap เล่นได้อยู่แต่พอมันดูตัวที่มันมีเทรนแล้วกันมีเทรนก็ยังพอได้ break trend ก็ไปเบรกล่างก็
อืม
short อะไรเงี้ยแต่ถ้า sideway เนี่ยพี่ว่ามันยากหมดเลย
ค่ะค่ะ อ่าพอมันแกว่งๆนะไม่รู้จะปึ้งหรือจะปังอะเนาะ
มันยากหมด ใช่ใช่ อ่าส่วนตลาดหุ้นไทยพี่ว่าต้องดูพฤษภาอีกทีว่าต่างชาติเขาจะลดน้ำหนักอีกหรือเปล่า ตอนนี้ต่างชาติจะเงียบเลยเพราะว่าเขาขายไปหมดแล้วตอนเดือนกุมภาไงเพราะนั้นเขาจะไปดูพฤษภาอีกทีหนึ่งว่าเขาจะเอาไงต่อ
ค่ะค่ะ โอเค
แต่พี่คิดว่าขึ้นไปเขาก็ขายครับ ไม่ลงเขาก็ขายครับเขายังลดน้ำหนักประเทศไทยต่อเนื่องครับ
ค่ะค่ะ อ่าได้ได้ค่ะ อ่า Data Center
เอานะ เอานะปัญหามันแก้ยากแล้วล่ะใครปล่อยมาถึงตรงเนี้ย
ค่ะ
พี่ไม่อยากไปรับผิดชอบใคร
โอเคค่ะอย่าพูดเยอะนะพูดเบาๆเถอะถ้าพูดเยอะเดี๋ยววุ่นวุ่นวายพัวพันเยอะ
โอเค โอเค วุ่นวายรวมกันเยอะ
<laughs> ได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็เป็นเอ่อข้อมูลจากคุณนิพนธ์นั้นคุณก็เงียบๆนิ่งๆเพราะว่าประเทศไทยเราก็จะเจอ เอ็กซ์ ดี ใหญ่ยักษ์มาในช่วงเดือนเมษายน